เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ชื่อเดิมคือโรงเรียนบุ่งชาญวิทยา ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ช่วงเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน โดยจุดเกิดเหตุเป็นอาคารเรียนเป็นไม้สองชั้นเก่าแก่ อายุราว สี่สิบ ปี เพลิงโหมลุกไหม้รุนแรงและรวดเร็ว เนื่องจากมีลมกรรโชกแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลาฉีดน้ำนานกว่า สอง ชั่วโมง เพลิงจึงสงบ แต่ไฟเผาอาคารเรียนวอดเสียหายทั้งหลัง โชคดีที่เป็นวันหยุดไม่มีการเรียนการสอน จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่หากเป็นวันปกติคงโกลาหลวุ่นวาย เพราะมีนักเรียนและครูรวมแล้วกว่า สองพัน คน โดยขณะเกิดเหตุครูที่เข้าเวรโรงเรียนสองคน ต่างตกใจต้องวิ่งหนีตายออกจากตัวอาคาร ก่อนจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจ เบื้องต้นคาดสาเหตุมาจากไฟฟ้าลัดวงจร